ครับผมวันนี้พากลับมาเที่ยวที่ท่าเรือเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่เป็นท่าเรือเก่าท่าเรือเล็ก พากลับมาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากโดนแล้วบ่ได้มาอากาศมันหนาว อันนี้จะเป็นแผนผังเพิ่น เป็นท่าเรือเก่าพี่น้อง ท่าเรือน้อย จอดได้ประมาณสี่สิบห้าสิบลำ จอดเรือสิอยู่ฝั่งพู้นนะครับผม ฝั่งพู้นข้ามไปบ่ได้ คาคลอง มื้อนี้คนก็สิหลายจักหน่อย เจ้ามานั่งท่าเบิ่งตะวันตกดิน น้ำลงพี่น้องบ่มีฮอดน้ำจักแอะเลย น้ำลงเบิดแล้ว เรือก็จอดอยู่ในหลืบ จอดได้ประมาณสี่สิบห้าสิบลำ เป็นท่าเรือน้อย นี่รถเขาเจ้ามาเที่ยวมาท่าเบิ่งตะวันตกดิน นี่ปากทางเข้ามาในอู่เรือ มีบันไดลงไปพร้อมพี่น้อง เป็นโป๊ะเก่าท่าเรือเก่า บ่ได้ใช้แล้ว ปูก็มีนะครับ มีปูน้อยพร้อม สิไปซูมเบิ่งมันสิเห็นบ่ ขาวขาวอีปูเด้อนะครับ ขาวขาว น้ำมันลงมันโผล่ขึ้นมาปู กองทัพปู มาเป็นกองทัพเลย นี่ก็มี เรือเพิ่นจอดอยู่ข้างใน มีกังหันลมพร้อม ปั่นไฟฟ้า กังหันลม รถเขาเจ้ามาจอดท่าเบิ่งตะวันตกดิน บรรยากาศรอบรอบท่าเรือครับ ท่าเรือน้อย ท่าเรือเก่า ตอนนี้เขาเจ้าย้ายไปอยู่อีกหม้องหนึ่งแล้ว เฮ็ดใหม่แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว ตกค่ำมาคนเขาเจ้าก็สิพาลูกพาหลานออกมาออกกำลังกายอยู่นี่นะครับ มาอยู่นี่กลางคืนมาไฟมันสิสว่าง